มาค่ะ ใครที่กำลังหารถครอบครัวนะ ไอบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนวันนี้นะคะ ไอมี BR-V นะ รถขนาดกลางนะคะ เป็นรถ SUV เนาะใครที่หารถครอบครัวอยู่ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ ไปชมกันเลย นี่เลยค่ะวันนี้นะไอจะมานำเสนอคันนี้เลยนะ Honda BR-V นะคะ เป็นตัวท็อปด้วยนะ คันนี้เป็นตัว SV นะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบหก นะคะ ตัวท็อปสุดไมล์ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้น รถบ้านซื้อสดไม่ต้องจ่าย แวต คันนี้มาในราคาสุดพิเศษค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยได้ไปคันนี้จบๆเลยนะ อันนี้ได้เข้ามานะคะ สีขาวสีเดิมเลยนะ ตัวกระจังหน้าของเขาด้านหน้าตรงนี้นะ ก็จะเน้นเป็นตัวโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่เลย แล้วก็จะมีสีดำ Piano Black นะคะ จะอยู่ด้านล่างเนาะ มาพร้อมกับไฟใหม่เลยนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะคะ อันนี้ชุดแต่งเขาก็ให้มาแบบครบๆ เรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าสำหรับตัวนี้ มาพร้อมกับยางปีใหม่เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ก็คือจบๆไปเลยเนาะอ่ะกับแม็กขอบ สิบหก นะคะ แม็กลายใหม่เดิมๆจากศูนย์นะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแน่นอน ตัวกระจกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบนี้นะคะ เส้นยาวๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับนี่ตัวกระจกมองมุมอับนะคะ จะอยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งเลยนะ อันนี้ก็กันสาดติดมาเรียบร้อย ตัวเปิดของเขานะคะ ก็จะเป็นโครเมียมมาพร้อมกับตัวกันกระแทกกันรอยด้านล่างก็เป็นโครเมียมเหมือนกัน แหลกหลังคาด้านบนนะคะ ตัวตามตัวเป็นสไตล์ของตัวเขาอยู่แล้วแหละ BR-V นะคะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า อันนี้ไฟก็คือเดิมๆนะคะ original จากศูนย์เลยนะคะ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกแน่นอนนะ เป็นตัวท็อปสุดโลโก้อยู่ครบนะคะ แล้วก็จะมีกล้องมองด้านหลังมาด้วยนะคะนี่ลูกค้าดูเบาะแถวสุดท้ายนะคะ นี่ซีลอันนี้ก็คือเดิมๆจากโรงงานยังไม่ได้เอาออกเลยนะคะ คือใช้งานมาน้อยมากจริงๆอ่ะเบาะแถวที่สามนะคะ สามารถพับได้ ห้าสิบ ห้าสิบ แถวหน้านะคะ หกสิบ สี่สิบ อันนี้ก็พับได้เลยนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์แม่แรงจะอยู่ด้านข้างนะคะ จะอยู่ด้านข้างเนาะเราก็จะมีด้านล่างสุดเลยนะคะ ก็จะมียางอะไหล่คันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ จะอยู่ด้านล่างสุดเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูความเรียบร้อยกันบ้างค่ะปะสำหรับภายในนะคะบอกเลยว่าเรียบร้อยมากนะสำหรับตัวเบาะหรือว่าเพดานด้านบน อันนี้เขาก็จะเน้นเป็นแบบออกสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงเนาะเพราะว่ามันจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างแอร์นะคะเขาก็จะมีสี่มุมแบบนี้เลยนะคะ เป็นสี่ตอนแบบนี้เลยนะ ส่วนจอนะคะ จอเป็นแบบ touch นะคะ อันนี้ก็เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะแอร์ออโต้แล้วอ่ะส่วนคอนโซลกลางตรงนี้ก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำได้มาเป็นเกียร์ออโต้นี่มี power outlet นะคะ จะซ่อนอยู่ด้านล่างสุดเลยนะคะ ช่องใส่แก้วน้ำสองช่อง แล้วก็ที่พักแขนอันนี้จะเล็กๆนิดนึงนะคะ อันนี้เจ้าของเก่านะคะ เจ้าของเดิมเขาติดมาเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ไม่ได้มาจากศูนย์นะ ติดเองอ่ะในส่วนของด้านหน้าบ้างดีกว่าพวงมาลัย อันนี้พวงมาลัย multifunction นะคะ ถือว่าเรียบร้อยเลยนะ พวงมาลัยไม่ช้ำไม่โทรมนะคะ ไม่ขาดไม่หลุดอ่ะในเบาะคู่หน้าบ้างดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังตัวเบาะเขามันจะเป็นแบบเหมือนรองรับสรีระเราด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนาะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะด้ายขาว นะด้านหน้าก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าไปลองนั่งแถวที่สองดูเนาะปะค่ะปะ อ่ามาสำหรับแถวที่สองนะคะก็ ถือว่าในส่วนของตัวเบาะคือเรียบร้อยมากนะด้านด้านหน้าว่าเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็คือตึงเลยแอร์ราวก็คือไม่ต้องกลัวร้อนนะส่วนไฟนะคะมีทั้งหมดสามมุมแบบนี้เลยอ่ะใครที่ชอบนะคะไอบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเรานั่งแถวสองแล้วรู้สึกว่าสบายขาไม่ติดหัวไม่ชนเดี๋ยวลองไปนั่งให้ดูแถวสุดท้ายแต่ว่าแถวสุดท้ายว่ามันอาจจะนิดนึงแหละอ่ะเดี๋ยวลองไปนั่งให้ดูตัวนี้นะคะพับลงมาปุ๊บแล้วตัวด้านท้ายนะมันจะเด้งขึ้นมาเองแบบนี้เลยนะคะอาจจะใช้แรงสักนิดนึงนะก็ได้สองฝั่งแบบนี้เลยนะคะมาเดี๋ยวขึ้นให้ดู นะก็ลงแบบนี้เราก็ เอาขึ้นมา ประมาณอุ้ยไม่แคบนะว่าไปไม่แคบเลยนะสำหรับคันนี้นะคะขามันไม่ติดนะก็ขาไม่ติดหัวก็พอดีแหละเพราะว่ามันมันไม่ได้ชนอยู่แล้วมันมันเป็นค่อนตัวรถมันค่อนข้างที่จะอ้วนๆหน่อยนะคะก็หัวไม่ชนเราก็ไม่ได้อึดอัดด้วยนะเพราะว่ามันจะมีกระจกนะคะกระจกค่อนข้างเยอะคนนั่งด้านหลังก็จะมีทั้งในส่วนของด้านหลังด้านข้างแบบนี้ช่องใส่แก้วน้ำนะมีสองช่องแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ส่วนแอร์ไม่ต้องกลัวร้อนอันนี้มันจะเป็นแอร์ราวเนาะมันก็จะมีสามจุดแบบนี้นะคะมาถึงคนด้านหลังนะคะเย็นฉ่ำแน่นอนสำหรับคันนี้เนาะใครที่สนใจนะคะ SUV คันนี้นะไอ้ฝากไว้ด้วยค่ะ Honda BR-V นะคะตัว SV นะตัวท็อปสุดเลยเครื่อง หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบหก สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท กับไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโล ซื้อสดไม่ต้องจ่ายแวตเพิ่มสนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคยังไงไอฝากไว้ด้วยค่ะบ๊ายบาย